นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าการที่ส่งชาวอุยกูร์ให้กับทางการจีนส่วนตัวเนี่ยไม่แสดงความคิดเห็นเพราะว่าเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงกลาโหมพร้อมยกตัวอย่างกรณีที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีการปั่นข่าวเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลจนเกิดเหตุวุ่นวายทำให้ตื่นตระหนกและเมื่อลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วสถานการณ์ไม่เหมือนอย่างที่เป็นข่าวและยังพบชาวบ้านมีความพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่เพียงแต่เข้าไปจัดระเบียบนักท่องเที่ยวเมื่อทำความเข้าใจกันแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะ
ทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีเรื่อง อะไรมาทำจารกรรมมา ขุดอุโมงค์จะมา ไอ้เกี่ยวโยงความมั่นคงอะไรนี่ไม่มีเลยแต่ข่าวก็เสนอไปซะจน คนก็ ตื่นตระหนกกันไปหมด
มหาดไทยจะดูแลนักท่องเที่ยวในจังหวัดท่องเที่ยว
ฮะ
อื่นยังไงบ้างคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนหลายประเทศเขาก็ออกประกาศเตือนพลเมืองของตัวเองให้มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยให้ระวังตัวหลังจากที่
เรื่องการท่องเที่ยวเราก็ดูเรื่องความสงบเรียบร้อยอย่าให้มีการเอาเปรียบนะครับ
มีการส่งอุยกูร์กลับจีนไป
โดยผู้ประกอบการจากเมืองไทยที่เรากำชับไปผิดทั้งกฎหมายแล้วก็เป็นการทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นก็กว่าจะเรียกนักท่องเที่ยวเหล่านี้กลับมาได้เนี่ยใช้เวลาตั้งกี่ปีและตอนนี้เขาก็ยังเชื่อมั่นในเมืองไทยเขายัง ตัดสินใจมาเที่ยวที่เมืองไทยเพราะถ้าเรายังไม่รับแขกอย่างอบอุ่น ไม่ให้การต้อนรับที่ดีไม่ให้ความปลอดภัยความมั่นใจเขา เที่ยวนี้ก็คงไม่กลับมาแล้วและใครเดือดร้อนเราก็เดือดร้อนผมคิดว่า อันนี้ก็เหมือนกันครับคนที่ประกอบการเรื่อง อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอยู่เขาไม่เผาบ้านตัวเองหรอกนะครับไม่ต้องกังวล